ป่วยได้ไม่รู้ตัวกับการรับประทานชานมไข่มุกมากจนเกินไป แชร์สุขภาพกับกวางทอง เครื่องดื่มชานมไข่มุกถือได้ว่าเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งครับ แต่มันก็มีผลเสียเช่นเดียวกันถ้าหากคุณรับประทานหรือดื่มมากจนเกินไป ควรจะดื่มวันเว้นวันหรือ 3 วันครั้งก็จะดี แต่ถ้าหากคุณดื่มเป็นประจำจะส่งผลเสียต่อสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ 1. ทำให้คุณอ้วนเร็วเป็น 10 เท่า เพราะชาไข่มุกมันคือแป้ง 2. โรคเบาหวานถามหาคุณแน่ เพราะน้ำตาลเพียบมากกว่าเครื่องดื่มปกติถึง 2 เท่า 3. เรื่องท้องผูกไม่ต้องพูดถึงครับ คุณต้องเจออย่างแน่นอน เพราะว่าชาไข่มุกนั้นสามารถไปเกาะอยู่ตามผนังของลำไส้คุณได้ 4. โรคหัวใจและโรคหลอดเลือดถามหาคุณอย่างแน่นอน เพราะว่าชาไข่มุกนั้นมีน้ำตาล และสามารถเพิ่มความดันโลหิต และทำให้หัวใจของคุณทำงานหนักมากยิ่งขึ้นได้ และอย่างสุดท้ายครับทำให้คุณติดหวานเกินเหตุ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าหากคุณรักและห่วงใยคนที่คุณรัก โปรดกดแชร์ข้อมูลเหล่านี้ออกไปนะครับ จะได้ช่วยดูแลช่วยระวังครอบครัวคุณได้อีกทางหนึ่งสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ